คุณผู้ชมครับจุดที่ผมอยู่บริเวณนี้คือพื้นที่ถนนสามสี่ศูนย์เส้นทางลาดบัวหลวงนะครับจากสุพรรณบุรีที่จะขึ้นไปกรุงเทพมหานครครับตอนนี้ช่วงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตอนนี้มวลน้ำก็ ปกคลุมพื้นผิวของการจราจรตั้งแต่ช่วงของวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาและณขณะนี้เนี่ยก็ยังคงล้นปกคลุมอยู่นะครับ จุดหนึ่งที่มีน้ำท่วมสูงเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการป้องกันไปแล้วแต่ว่าจุดนี้พอป้องกันจุดนี้ยังคงมีน้ำที่จะล้นมาจากทางทุ่งอยู่นะครับน้ำนั้นก็จะมาจากทางเจ้าเจ็ดมาจากทางบางยี่หนมาจากทางผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เลยทำให้ล้นปริมาณออกมายังจุดบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นถนนที่จะใช้ในการสัญจรถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบายน้ำเรื่องของน้ำทุ่งที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นลุ่มเจ้าพระยาลุ่มท่าจีนยังเรียกได้ว่ายังต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ายังไม่ผ่านพ้นห่วงสภาวะวิกฤต นะครับแม้ว่าระดับน้ำในบางพื้นที่จะยังไม่เทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ก็ บางจุดนั้นนะครับใกล้เคียงบางจุดก็เกินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้การระบายน้ำจากทางเขื่อนเจ้าพระยานะครับที่ยังคง หน่วงน้ำเอาไว้นะครับ การหน่วงน้ำทางพื้นที่ทางตอนเหนือทางตอนบนเนี่ยยังมีอยู่นะครับซึ่งน้ำจากสแกกรังยังมีเป็นปริมาณที่มากอยู่นะครับ และการระบายน้ำในพื้นที่ของเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับระบายขึ้นไป มากถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เกือบเกือบ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที การระบายน้ำในระดับแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะช่วยประคับประคองสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานคร นะครับเพื่อที่จะเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับไม่ให้ ได้รับผลกระทบหนักนะครับจากสถานการณ์หมายความว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำนั้นนะครับก็จะอยู่ในลักษณะของขึ้นวันละเล็กละน้อยแบบนี้ต่อไป มองเห็นหลังบ้านหลังนี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นคราบน้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือจะอีกประมาณ ราวๆ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับคราบน้ำบ้านหลังสีชมพูเนี่ย น่าจะเป็นคราบน้ำเดิมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากจุดนี้ที่เคยถูกน้ำท่วม ถ้าท่วมขึ้นมาอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับก็จะทำให้พื้นที่ถนนเนี่ยอาจจะไม่สัญจรได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้จากการที่คุยกับ ผู้ที่อยู่บริเวณนี้ชาวบ้านที่อยู่ตรงจุดบริเวณนี้บอกว่าได้รับการแจ้งเตือนว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงนะครับ อันนี้เป็นการ บอกจากชาวบ้านที่เขาได้รับการแจ้งเตือนนะครับว่าน้ำจะขึ้นอีก สามถึงสี่สิบ เซนเพราะหากขึ้นอีก สามถึงสี่สิบ เซนเนี่ยจุดนี้ แนวโน้มตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการป้องกันและที่มาจากตรงบริเวณที่รถวิ่งเนี่ยครับมันก็จะมีคลองนะครับเป็นสะพานมีลำคลองอยู่มีลำน้ำอยู่นะครับ ก็จะทำให้การจราจรบริเวณนี้โดยเฉพาะขาที่จะเข้าไปกรุงเทพมหานครนะครับไม่สามารถที่จะสัญจรในการเดินทางได้นะครับตอนนี้ก็ยังคง เดินทางได้อยู่แต่ว่านับจากนี้นะครับนับจากนี้เป็นต้นไปหากน้ำขึ้นอีกนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบพี่ครับตอนนี้น้ำมันยังขึ้นอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ยังขึ้นอยู่เรื่อย
ขึ้นวันละเยอะไหมครับ
ๆประมาณ สองนิ้ว
สองนิ้ว
ประมาณ
ขึ้นตลอดไม่ลดเลย
ขึ้นตลอดยังไม่ลดเลย
ก็เลยต้องเร่งทำป้องกันกัน
แต่ตอนนี้กรมชลเขาก็ ไอ้ทางหลวงเขาก็กำลังมากั้นอยู่
เขาจะช่วยกั้นให้ใช่ไหมครับ
ช่วยกันให้
เพราะว่าถ้าสั่นถ้าตรงนี้
ประมาณสี่กิโลเนี่ย
ที่ท่วมอยู่ใช่ไหมครับ
ที่ท่วมแค่อย่างเงี้ยประมาณสี่กิโล
น้ำมาเยอะมากปีนี้
เยอะ
ครับ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับสำหรับพื้นที่จุดบริเวณนี้ครับทางที่พี่เขาบอกนะครับว่าประมาณสี่กิโลด้วยกันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะอยู่ตรงจุดบริเวณนี้แต่ว่า นับจากจุดนี้ไปนะครับสี่กิโล สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วง ว่า จะได้รับผลกระทบ กันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้น้ำเหนือยังไม่หมดนะครับน้ำเหนือยังไม่หมดต้องจับตาแล้วก็ติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้ หลายๆคนกังวลเรื่องของสถานการณ์พายุใหม่ที่จะเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าดูจากตอนนี้เนี่ยนะครับแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกหนักนั้นก็มีโอกาสในพื้นที่ของภาคกลางนะครับ ก็มีโอกาสในพื้นที่ของภาคกลางแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวแล้วก็ตามแล้วก็ในปีนี้เราเจอกับเรื่องของลานิญาอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลของพายุสองลูกบวกกับร่องฝนร่องมรสุมที่มันทำให้เกิดฝนแช่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับบวกกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งในปีนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมันก็เลยทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็พื้นที่พระนครศรีอยุธยานั้นได้รับผลกระทบหนักนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ ท้ายๆน้ำตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ